เส้นทางเถื่อนเหล้าบุหรี่เคยเป็นแดนสนธยาใต้อานัตของคนไม่กี่คน แต่ผู้กล้าแห่งยุทธจักรล้วนเดินทางไปยังจุดจบที่ไม่ได้แตกต่างกัน บัดนี้เม้ง บางนา ไม่ใช่เหยื่อรายสุดท้ายหรือลำดับต้นๆ มังกรจีนนั้นผงาดอยู่ในเขตเมือง และย่านชุมชนตามพื้นเพและถิ่นฐานของคนจีน ผิดกับนักเลงไทยที่กินแดนอยู่แถบหัวเมืองและป่าเขา ชื่อเสียงและฉายาของเหล่ามังกรจีน โลดแล่นในยุทธจักรจนเป็นตำนาน มังกรจีนจำนวนไม่น้อยที่ชะตาลิขิตให้ต้องเดินบนทางเถื่อน ไต่อันดับจากนักเลงระดับลิ่วล้อ อาศัยความบ้าบิ่นที่มีหัวใจที่หุ้มเหล็ก มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ผนวกกับฝีมือในเชิงบู บางครั้งบนเส้นทางหากจำเป็นต้องเหยียบร่างไร้วิญญาณของรุ่นพี่ก็ต้องทำ บรรดาเฮียที่ก้าวขึ้นเถลิงบัลลังก์เจ้าพ่อหลายต่อหลายราย มักจบชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถ เพียงเพื่อจะเป็นขั้นบันไดขั้นหนึ่งสำหรับนักเลงรุ่นน้อง และก็มีถมไปที่ร่างของเจ้าพ่อต้องเส้นบัญชีดำของทางการและถูกถล่มจากการลงขัน ของบรรดาเจ้าพ่อด้วยกัน ดูเหมือนชีวิตของเจ้าพ่อถูกขีดเส้นตายให้ต้องพบจุดจบไม่ผิดแผกกันนัก แต่เมืองไทยเมืองที่มีระบบอุปถัมภ์อย่างรากลึกเกินจะถอนก็ไม่เคยร้างจากเจ้าพ่อ ตรงกันข้ามกับปรากฏว่ามีเจ้าพ่อแตกแยกออกเป็นสาขาต่างๆมากมายทั่วไทย หนึ่งในหลายสาขาเจ้าพ่อนั้นก็คือวงการบุหรี่เถื่อน วงการอันมีโครงสร้างผูกขาดยาวนาน มีกระบวนการในการควบคุมคุ้มครอง ในนามขององค์กรเถื่อนที่ฟังชื่อแล้วต้องหนาวสะท้าน กงสีใหญ่ คือชื่อองค์กรเถื่อนนั้น คำคำนี้หลุดจากปากนางกอบกุลหรือวิภาโรจน์ประสิทธิพร หรือซ้อใหญ่ วัย สี่สิบสาม ปีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภายหลังถูกจับในข้อหาจ้างวานฆ่าปอปรันดี ประชาธีรกุลวานิช ตามทางการสอบสวนของเจ้าพนักงานเห็นว่า เป็นการฆ่าเพื่อล้างแค้นให้กับสามีของนางคือ เสี่ยเหลียง มนตรีโรจน์ประสิทธิพร โดยเปิดแถลงข่าวที่สน.ปทุมวันอันเป็นที่คุมขัง ความขึงขังของกงสีใหญ่ ตั้งแต่นั้นก็เริ่มอับแสงลงตามกาล พร้อมๆกับการแตกดับของบอร์ดไปทีละคนสองคน ความเปลี่ยนแปลงย่อมนิรันดร์ กระแสโลกเปลี่ยนแปลงส่งผลให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศเปลี่ยนแปลงไปด้วย กงสีใหญ่ใช่ว่าจะอยู่เหนือกฎนี้ไปได้ ความโดดเด่นในบทเจ้าพ่อ และบรรดาเฮียที่เคยเป็นตำนานให้ผู้คนชื่นชมและสาปแช่งเช่นในอดีตนั้น สมัยนี้ไม่มีแล้ว ความเจริญของเมืองและกิจการอันเป็นแหล่งบ่มเพาะของชาวยุทธนั้นไม่ได้กระทำอยู่เพียงจุดใดจุดหนึ่ง เหมือนเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน และธุรกิจเถื่อนอันเกี่ยวข้องกับบุหรี่ต่างประเทศก็เช่นกัน ด้วยความเสื่อมโทรมของระบบกงสี ที่มีผู้ควบคุมคุ้มครองและเก็บค่าตรง นั้นแคบเกินกว่าจะรองรับระบบธุรกิจ การสื่อสารและผู้คนพศนี้เปลี่ยนไปแล้ว วงการบุหรี่เถื่อนที่เคยเป็นแดนสนธยา และผูกขาดผู้คนไม่กี่คนก็เปิดกว้างในลักษณะ ใครใคร่ขาขา ในปัจจุบันมีผู้ค้าและผู้กล้าจำนวนไม่น้อยที่หันมาประกอบธุรกิจเถื่อน และแน่นอนไม่แยแสต่อกงสีน้อยกงสีใหญ่ๆทั้งสิ้น กงสีใหญ่ณพศนี้จึงเป็นได้เพียง ซากหลอนของวงการเถื่อนเท่านั้นเอง เม้งแซ่ชัว มนัสสกุลรุ่งจรัส มนัสวิชุพรจรัส ชยุทธคงพรจรัส เม้งบางนา หลากหลายนามก็จริง ทว่าเป็นเพียงหนึ่งชีวิต ที่โลดแล่นไปตามวิถีคนสู้ในยุทธจักรมังกรโหดพยัคฆ์เหี้ยม เขาเป็นจอมคนในอาณาจักรบุรีเถื่อน ที่ซ่อนปมของการไล่ล่าหักล้างซึ่งกันและกันชนิดศพต่อศพ แต่อีกมิติหนึ่งที่ผู้คนไม่ได้รู้มากนัก นั่นคือเขาเป็นนักรักผู้ยิ่งยง และก็เป็นนักการตลาดใต้ดินผู้ช่ำชอง การตายของเม้งบางนาเป็นข่าวดังเปรี้ยงปร้างอยู่เพียง สองถึงสาม วันก็ค่อยๆเงียบหายไป ต่างจากการมรณกรรมของแคล้วธนิกุล เพราะเขาดังในแวดวงของเขา แต่ไม่ดังในทางหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะคนทั่วไปรู้จักปอบรันดีกับซ้อใหญ่แล้ว อีกอย่างก็มีเม้งดินแดงแล้ว มีเม้งตรอกถั่วงอก ชื่อมันพ้องกัน คนเลยไม่สนใจเม้งบางนา อย่างว่าคนที่เดินงานอย่างนี้ จริงๆแล้วเขาไม่เปิดเผยตัวมากนัก ไม่แสดงตัว อดีตจอมยุทธรุ่น สองพันห้าร้อย อธิบายสาเหตุของการตายที่ดังแค่ชั่ววูบของเม้งบางนา ฉากชีวิตของเม้งบางนาหรือเม้งฮง นั้นมีการบอกเล่าต่อกันมาจากหลายฝ่ายในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป ตามแต่จะรับรู้กันมากน้อยแค่ไหน เม้งไม่ได้ต่างไปจากมังกรจีนในวงการบูลิ้มเมืองหลวงเท่าใดนัก โดยเขาเกิดในครอบครัวของชาวจีนพ้นทะเลในย่านเยาวราช ปฐมแห่งชีวิตของมังกรหนุ่มเม้งบางนา จากการบอกเล่าของผู้รับรู้ในวงการนั้น บอกว่าเม้งเป็นเด็กขายบุหรี่เถื่อน โดยตั้งเป็นแผงเล็กๆที่มีแต่ซองเปล่า เวลาตำรวจจับก็ได้แต่ซองเปล่า หรือบางทีก็เก็บแผงวิ่งหนีตำรวจ แต่เวลาใครต้องการซื้อบุหรี่ก็จะนำออกมาจากที่ซ่อน แล้วเม้งก็ยังเข้าออกตามบ่อน เป็นเด็กรับใช้ซื้อของให้เซียนพนัน ไม่มีแววนักเลง เป็นเด็กขายของธรรมดาเป็นลูกไล่แต่มีหัวคิด ในวงการเรียกว่าไอ้กะล่อน ต่อมาเม้งหันมาเดินจับโพยยี่กี่ โดยช่วงนั้นจับยี่กี่ออกวันละสองครั้ง โดยออกช่วงเช้ากับช่วงเย็น โดยออกคุมพื้นที่เยาวราช ราชวงศ์และจักรวรรดิ จุดนี้เองที่ทำให้เม้งมีรายได้งาม และตอนหลังถึงขั้นเป็นเจ้ามือเอง วิธีทางเจ้ามือจับยี่กี่ของเม้งต้องพลิกผัน เมื่อตำรวจออกกวาดล้างจับใหญ่ และทำให้เม้งไปพบกับเสียเหลียง ปอบรันดี สองหุ้นส่วนกงสีของเถื่อน เหล้าบุหรี่และอะไหล่รถยนต์ ซึ่งทั้งสองแบ่งพื้นที่กันขายระหว่างฝั่งธนและฝั่งกรุงเทพ เพราะกงกงประมุขยุทธจักรมังกรจีนเยาวราชตัวจริง เป็นผู้แนะนำให้รู้จักกงสีทั้งสอง ตอนแรกมันเริ่มคุมกิจการว่า วันไหนมีของอะไรเข้า ถ้าเป็นอะไรก็ส่งไปที่เชียงกงแถววัดตึก เป็นตัวเชื่อมของสินค้าทั้งหมด เพราะกว้างขวางจากการเดินโพยมาก่อน ตอนนั้นอายุราว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ฝันอยากรวยอยากทำเองแต่ก็ล้มเจ้าท่าไม่ได้ อดีตผู้เยี่ยมยุทธเล่า อีกด้านหนึ่งของชีวิตเม้งบางนา ถูกบันทึกไว้ในแฟ้มของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามของเถื่อนว่า เขาเริ่มต้นมาจากเด็กขับเรือเร็ว ที่มีความรู้แค่ชั้นป สี่ เม้งลักลอบนำบุหรี่เข้ามาขายภายในประเทศด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย ขั้นแรกก็รับจ้างขนบุหรี่เถื่อน พอชำนาญเส้นทางมากขึ้นก็ขนเข้ามาขายเอง โดยได้รับไฟเขียวจากอดีตข้าราชการระดับบิ๊กของกรมศุลกากร จนธุรกิจเติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เม้งเลี่ยงไม่พ้นที่ต้องถูกขอมีส่วนเอี่ยวในส่วนแบ่งนี้ด้วย เจ้าพ่อทั้งมีสีและไม่มีสีก็เข้ามาประกบติดเม้ง ซึ่งเขาจำต้องจัดสรรรายได้บางส่วนเป็นส่วยส่งให้เป็นรายเดือน แล้วเมื่อมีผู้ขอเอี่ยวมากขึ้นก็ต้องจัดรูปองค์กรขึ้นมาบริหาร หรือที่เรียกว่ากงสี ไม่ว่าของเถื่อนของมังกรหนุ่มเม้งบางนา จะถูกบันทึกไว้ค่อนข้างแตกกันบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเม้งบางนา เป็นราชาบุหรี่เถื่อน ไม่ใช่ของแปลกในยุทธภพนี้ ที่เด็กป สี่ อย่างเม้งจะกลายเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่ ในซอยวชิระธรรมาสาธิตสอง หรือซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งบางนา ซึ่งในรายงานของหน่วยปราบปรามบรรยายอัครสถานของเม้งบางนาไว้อย่างน่าเกรงขามว่า ที่มุมรั้วบ้านด้านในกำแพง มีป้อมสูงคล้ายหอคอยสังเกตการความเคลื่อนไหวของผู้ที่บุกรุกเข้ามา ใกล้ด้านหน้าติดกับประตูเหล็กหนาทึบนั้น ยังมีป้อมยามคอยตรวจตราอย่างแข็งขัน คเนว่าพื้นที่คฤหาสน์อันลึกลับนี้ไม่ต่ำกว่าห้าไร่ มันตื่นเต้นตื่นตา มีแพ้ฉากหนังอาชญากรรมแนวบู๊ล้างผลาญ เม้งบางนาเป็นคนที่มีหัวทางธุรกิจ ทั้งที่มีความรู้แค่ชั้นป สี่ ภาษาไทยยังอ่านไม่ค่อยออกแต่พูดไทยชัด คำพูดหวานมันสามารถจัดการระบายของได้เร็ว ไม่ค่อยเกิดความเสียหาย ทำให้เจ้าพ่อตะวันออกเชื่อถือในผลงาน ผู้ช่ำชองในเชิงยุทธกล่าวถึงความเป็นนักตลาดฝีมือดีของเม้งบางนา ขณะเดียวกัน ในอีกด้านหนึ่งของชีวิตเม้งบางนา จากคำบอกเล่าของผู้ที่รู้จักมักคุ้นว่า เขาเป็นนักรักที่ส่อแววมาให้เห็นตั้งแต่วัยรุ่น การแต่งตัวจะนุ่งกางเกงขาสั้นลายสกอต เสื้อคอกลมลากเกือกแตะ ตอนหลังเสื้อมองตากูฮิต มันก็ใส่เสื้อมองตา แต่กางเกงยังเป็นขาสั้นลายสกอตซึ่งมันชอบที่สุด ใส่สร้อยทองเส้นเบอร์เรอ เม้งจะแต่งตัวไม่หรูหราอะไร ไม่แสดงตัวว่าเป็นนักเลง แต่เรื่องผู้หญิงต้องยอมรับว่ามันแน่ ดูหน้ามันสิคิ้วแววตามันดุ เสียงมีอำนาจชนิดที่ผู้หญิงต้องยอมเหมือนกงกง ว่ากันว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว บ้านหลังหนึ่งในซอยวชิระธรรมาสาธิตสอง ถูกไฟไหม้วอดเป็นจุน เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบว่าเป็นการวางเพลิง และสืบรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งของเม้ง ที่เขาสร้างวิมานสวรรค์หลังย่อมๆให้อยู่ แต่ภายหลังแอบรู้ว่าเมียรักสวมเขาให้ ด้วยความรักและความแค้นจึงสั่งเผาบ้าน ตามมาด้วยการเสียชีวิตของชู้รักของหญิงคนนั้น โดยกรรมวิถีที่โหดแบบเจ้าพ่อ นั่นเป็นฉากตัวอย่างของความเป็นนักรักของเม้ง ที่ถูกบันทึกไว้ในแฟ้มคดีอาชญากรรมของกรมตำรวจ แต่เม้งมีภรรยาอย่างเปิดเผยชื่อมายุรี มีลูกชายหญิงด้วยกันห้าคนคือ สุภกร เวทกา พรเลิศ พนิดาและมานะวิภา และแล้วเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เม้งขับรถเบนซ์สปอร์ต ห้าร้อย เอส แอล สีแดงเลือดนก หมายเลขทะเบียน สามวแหวน สามสี่ห้าหก ออกจากคฤหาสน์หลังใหญ่มาจอดรอเตรียมเลี้ยวซ้ายที่ปากซอยวชิระธรรมาสาธิตสอง ภรรยาและลูกทั้งห้าก็ไม่มีใครรู้ว่าวินาทีนั้น สมการพร้อมจะเป็นการเจาะกะโหลกราชันบุรีเถื่อนแล้ว การจากไปของเม้งบางนา ได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างให้ผู้ยังอยู่นอกเหนือจากเจ้าพนักงานคุมคดีได้ครุ่นคิด การขยายตัวของทุนเสรีทำให้ธุรกิจเถื่อน ไม่ใช่อาณาจักรอันมืดมิดอย่างในอดีตอีกต่อไป ทุนมีส่วนทำลายกงสีใหญ่ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็เม้งบางนา ส่วนสาเหตุของการตายราชาบุหรี่เถื่อนตัวจริงนี้ ประเด็นที่น่าจับตามองก็คือ การแผ่ขยายอิทธิพลเข้าสู่เมืองหลวงของมหาอำนาจทางตะวันออก แทนเจ้าพ่อเมืองหลวงผู้ล่วงลับ โดยการเขี่ยเสี้ยนที่ชื่อเม้งบางนา เพื่อกรุยทางกงสีใหญ่ซากหลอนตำนานเถื่อน นับแต่เฮียเหลาสวนมะลิหรือแคล้วธนิกุล สิ้นชื่อลงในยุครสชครองเมือง เสียงปืนและกลิ่นคาวเลือดจางไปพร้อมๆกับความเงียบเชียบของคดี บรรดาเจ้าพ่อและผู้กล้าที่ท่องในยุทธภพหลบหลีกภัย กลมกลืนตัวเองเข้ากับสภาพการไปชั่วระยะ หมดยุครสช.การเมืองเริ่มเข้าร่องเข้ารอย และทำทีว่าจะเดินไปตามครรลองของประชาธิปไตย วงการเถื่อนที่ซบเซาก็ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ชาวยุทธภพก็ออกมายืดเส้นยืดสายกันตามระเบียบ คล้ายเริ่มเปิดภาคเรียนใหม่ เริ่มมีข่าวคราวของการตามล้างตามเช็ดกันพอเป็นกระแสยา อย่างกรณียิงชาติซ้ายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย ตำแหน่งอาถรรพ์เดียวกับตำแหน่งของเฮียเหล่า แต่การหมายสังหารคราวนั้นไม่ประสบความสำเร็จ จนมาถึงคราวที่เม้งบางนา หรือชยุทธคงพรจรัส หรือมนัสสกุลรุ่งจรัส หรือมนัสวิชุพรจรัส ดับดิ้นไปเมื่อตอนหัวค่ำของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดูเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่า วงการเถื่อนได้เริ่มตื่นตัว และเดินหน้าเต็มตัวในการปฏิบัติภาระหน้าที่กันตามปกติแล้ว ในกระแสของคำถามที่พรั่งพรูภายหลังการตาย มีคำถามที่น่าสนใจอยู่คำถามหนึ่งก็คือ เม้งบางนาเป็นใคร พร้อมๆกับประวัติอันกระท่อนกระแท่นของคนข่าวหลายสำนัก ที่พยายามขุดหาประวัติของผู้ที่ถูกระบุว่า เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารองค์กรเถื่อน ที่เรียกขานกันเป็นเฉพาะว่ากงสีใหญ่ ปรากฏบ้างประปราย แต่ข้อมูลทั้งหมดเท่าที่มีก็ไม่กระจ่างนัก เนื่องจากเม้งบางนา มิใช่เฉพาะที่แผ่บารมีด้วยเกียรติประวัติที่สั่งสมมาโดยเลือด และชั้นเชิงบู๊เหมือนผู้ที่ถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อรายอื่นๆ เม้งไม่ใช่มือกระบี่หรือมือพระการที่ท่องในยุทธภพ เม้งไม่มีประวัติเฉาทางอาชญากรรม เนื่องเพราะไม่เคยก่อคดีอุกฉกรรจ์ หรือหากเคยก็จัดได้ว่าเขาคือเซียนเหยียบเมฆคนหนึ่ง ที่หลบอยู่หลังม่านโดยที่มือกฎหมายสุดเอื้อมถึง ไม่ว่าจะเป็นคดีดับบุญเลิศสีบางพลีน้อย หรือหยิบยื่นความพิการให้กับพิเศษกุศลกรรมบท พรานทะเลเดี่ยวมือหนึ่งแห่งกรมศุลกากร ชีวิตของเม้งทั้งชีวิตไม่เคยเฉียดผ่านมหาวิทยาลัยโลกผู้ชาย เยี่ยงชาวยุทธคนอื่นๆ เม้งบางนาจึงเป็นบุรุษที่อยู่ในเงามืดที่มีภาพลักษณ์สะพรึงกลัวเกินกว่าความเป็นจริง แต่ความจริงประการหนึ่งที่ไม่อาจมองข้าม เม้งบางนาคือหนึ่งในกงสีใหญ่ของการค้าบุหรี่เถื่อน กงสีใหญ่เกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจบุหรี่และสุราเถื่อน เนื่องด้วยสินค้าสองชนิดนี้ เหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่แยกกันไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาจากต่างประเทศ รสนิยมของผู้บริโภค ดังนั้นสถานจำหน่ายรายใหญ่ๆ หรือเอเย่นจึงมีสินค้าคู่นี้อยู่ด้วยกัน อย่างร้านปอบรันดีของประชาธิระกุลวานิช หรือปอบรันดี เอเย่นใหญ่ฝั่งพระนคร และร้านธนบุรีสโตร์ของมนตรีโรจน์ประสิทธิพร หรือเสี่ยเหลียง เอเย่นผูกขาดด้านฝั่งธนเป็นต้น และองค์ประกอบของกงสีใหญ่ ก็มีปอบรันดีและเสี่ยเหลียงรวมอยู่ด้วย ข้อมูลเปิดเผยต่อมาว่า สมาชิกระดับนำของกงสีใหญ่ ยังมีนายพลตำรวจชื่อย่อรอเรือ ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย บุคคลต่อมาก็คือ ซา เสย จุ้ย ซัว บุคคลทั้งสี่นี้ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง คงต้องรอเวลาสักพัก รอให้บอร์ดทั้งสี่มีอันเป็นไปเสียก่อน ข้อมูลส่วนตัวและกิจกรรมทุกอย่างที่ได้กระทำลงไปคงกระจ่างแจ้ง เหมือนรายปอบรันดีและเสี่ยเหลียง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มมีสีทั้งสีกากีและสีเขียว และกลุ่มการเมืองเข้าร่วมวงไพบูลย์ด้วยตามสูตรสำเร็จขององค์กรเถื่อนอื่นๆ และทั้งหมดจะรวมศูนย์อยู่ที่เฮียเหล่า เจ้าพ่อเมืองหลวงตัวจริง การจัดแบ่งหน้าที่จัดกำลังคุ้มกันในกรุงเทพมหานคร และการแบ่งสรรรายได้อยู่ที่เจ้าพ่อเมืองหลวง และหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือทำหน้าที่ส่งสวย ตามสายงานที่เกี่ยวข้อง สามสิบ ล้านบาทต่อเดือน คือจำนวนเงินที่เป็นงบกลางที่ได้จากธุรกิจจับยี่กี่ บ่อนซ่องหวยโรงแรม และบุหรี่เถื่อนสุราเถื่อน คนรวบรวมและคนทำหน้าที่อันสำคัญนี้ จะต้องเป็นเจ้าพ่อเมืองหลวงเท่านั้น คนอื่นบารมีไม่ถึง เม้งบางนานั้นทำหน้าที่ในการรับของต่อจากคนของเจ้าพ่อตะวันออก ผ่านเขตอิทธิพลของผู้ใหญ่ชาและเฮียกิมบางปะกง บ้านของเขาเป็นที่พักถ่ายสินค้าก่อนจัดจำหน่าย ด้วยความเป็นคนนุ่มนิ่ม พูดจานุ่มนวลอ่อนหวาน ความคล่องตัวในการระบายของรวดเร็ว ผลงานเป็นที่ประจักษ์ เม้งบางนาจึงเป็นบุคคลเดียว ที่ทางชลบุรีเชื่อมั่นเชื่อมือและผูกพัน ธุรกิจภายใต้เงื้อมเงาของกงสีใหญ่ เจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับ การควบคุมคุ้มครองของกงสีใหญ่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การขนส่งรับช่วงลำเลียงจัดจำหน่าย ต่างราบเรียบทุกขั้นตอน ด้วยมีน้ำมันหล่อลื่นยี่ห้อดี ทุกขั้นตอนตั้งแต่กลางทะเลด่านตรวจและร้านค้าเอเย่น ทุกข้อทุกเฟืองความรื่นและความลื่นมีเหลือเฟือ หากมีอุปสรรคอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ก็สำแดงเดชด้วยการประกาศศักดาเด็ดยอดหัวตัวหัวหน้าเสียทีหนึ่ง อย่างกรณีส่งคนไปยิงพิเศษกุศลกรรมบท สารวัตรศุลกากรหกเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงบ้านพักขณะรดน้ำต้นไม้ ยังผลให้พิการตลอดชีวิต และวิชัยชำสิริพงศ์ โว่ตาเดี่ยว สารวัตรศุลกากรเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เสียชีวิตคาโต๊ะสนุกเกอร์ที่สมาคมช่างกลึง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นที่น่าสังเกตว่า ทั้งสองต่างก็เคยอยู่ในทีมล่าในทะเลแถบอ่าวไทยมาด้วยกัน โดยมีพิเศษเป็นหัวหน้าชุด นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา เสถียรภาพของกงสีใหญ่ เริ่มร้าวและแตกละเอียดในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อเสี่ยเหลียงมนตรีโรจน์ประสิทธิพร หนึ่งในระดับนำถูกมือปืนยิงตายคาร้านธนบุรีสโตร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพ่งเล็งไปที่ปอบรันดี ร้อยก้านสมชายลักษณะนิยม มือสังหารซึ่งเป็นลูกน้องของปอบรันดี แต่ปอบรันดีก็หลุดคดีมาได้ โดยที่ไอ้ก้านถูกศาลตัดสินประหารชีวิต แล้วต่อมาซ้อใหญ่ กอบกุลหรือวิภาโรจน์ประสิทธิพร ภรรยาม่ายของเสี่ยเหลียง ก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่า ผู้ตายไม่ใช่ใครที่ไหนคราวนี้ถึงคิวของปอบรันดีบ้าง คนร้ายสาดกระสุนเข้าใส่ขณะเขาเดินกลับเข้าภัตตาคารสยามแมนดาริน สถานประกอบการหน้าฉากอีกลักหนึ่งย่านสยามสแควร์ ภายหลังที่นายพลตำรวจตรีคนดังคล้อยหลัง เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในวันที่จับซ้อใหญ่ ร้อยตำรวจเอกวินัยทัดเอี่ยม รองสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสี่กองปราบปราม ก็ถูกลอบวางระเบิดพร้อมรถโตโยต้าฮีโร่ ขณะถอยออกจากปั๊มน้ำมันของญาติที่เขาเอารถไปฝากไว้ เหตุการณ์ทำท่าว่าจะลามไปใหญ่ พลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ ผู้บังคับการจเรตำรวจ โดยคำสั่งของพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารมทหนึ่งในขณะนั้น ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในชุดสอบสวน ในเย็นวันต่อมา พลตำรวจตรีราชศักดิ์ได้เข้าเยี่ยมไข้ของร้อยตำรวจเอกวินัย ที่โรงพยาบาลราชบูรณะ ทั้งในฐานะพนักงานสอบสวนและฐานะเจ้านายที่อยู่ในหน่วยเฉพาะกิจด้วยกัน การพูดคุยไม่มีใครร่วงรู้ได้ เนื่องจากเป็นการพูดคุยสองต่อสอง และร้อยตำรวจเอกวินัยก็ปิดปากเงียบไม่ยอมพูดกับใคร แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกัน ผลของคดีซ้อใหญ่ปรากฏว่า พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง เหตุผลคือพนักงานสอบสวนทำสำนวนอ่อน หลังจากบำเพ็ญทานแก่ผู้ต้องขังด้วยการเสียค่าปรับแทนผู้ต้องขังที่ยากไร้ เพราะไม่มีเงินเสียค่าปรับจำนวน ยี่สิบ คน และจัดหูฉลามเลี้ยงดูอิ่มหนำแก่ผู้ต้องขังส่วนที่เหลือแล้ว แม่พระนามซ้อใหญ่ ก็เดินออกจากห้องขังเป็นเมินกิจการของธนบุรีสโตร์ต่อไปตามปกติ และในการสอบสวนของเจ้าพนักงานในคดีซ้อใหญ่ ก็ได้เปิดปากถึงกงสีใหญ่เป็นครั้งแรก พร้อมโยนความผิดทั้งหมดทั้งคดีเสี่ยเหลียงและปอบรันดี ล้วนแต่เป็นฝีมือของกงสีใหญ่ทั้งสิ้น ในทางปฏิบัติแล้ว ถือว่ากงสีใหญ่หมดสภาพตั้งแต่นั้นมา แต่เนื่องจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังสาวไปไม่ถึงผู้เป็นกงสีใหญ่ จึงทำให้ภาพและสถานะของกงสีใหญ่ ยังตะงานเงื้อมสำหรับผู้อยู่นอกวงการ แต่สำหรับคนในวงการแล้วกงสีใหญ่ ไม่ได้มีความหมายอีกต่อไปแล้ว นอกจากเป็นเพียงซากหลอนของวงการเถื่อนเท่านั้น การขายบุหรี่นอกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ วางขายในตลาดทั่วไป และวางขายในตลาดเฉพาะกลุ่ม กลุ่มแรกได้แก่ยี่ห้อลัคกี้ สไตร ตองห้า เคน วินสตัน และมาบูโร ส่วนกลุ่มหลังได้แก่ยี่ห้ออีฟ แซง ลอแรง และมอ กลยุทธ์ทางการตลาดที่นิยมของบริษัทจัดจำหน่ายทั้งหลายก็คือ การอัดฉีดร้านค้านอกเหนือจากการเสนอให้กำไรร้านค้าปลีก ถึงซองละหนึ่งบาทถึงสองบาท ซึ่งสูงกว่ากำไรที่ได้จากการขายบุหรี่ไทยหลายเท่า นอกจากนั้นก็ยังติดต่อขอใบอนุญาตค้าบุหรี่จากกรมสรรพสามิตให้มาเป็นบริการแถมอีกด้วย นอกจากการอัดฉีดดังกล่าว ยังมีกลยุทธ์ที่ถือว่ารุนแรงและเป็นไม้ตายก็คือ การตั้งราคาขายปลีกต่ำสุด โดยเฉพาะยี่ห้อที่ขายในตลาดทั่วไป โดยคิดสูงกว่าบุหรี่เถื่อนเพียง สามถึงสี่ บาทเท่านั้น บางยี่ห้ออย่างเคนลัคกี้สไตร์และตองห้านั้น ตั้งไว้ต่ำกว่าราคาบุหรี่เถื่อนเสียอีกด้วยซ้ำ ความคุ้มไม่คุ้มไม่มีผู้จัดจำหน่ายรายใดคำหนึ่ง เนื่องจากถือว่าเป็นราคาทุนตลาด และยังมีอีกหลายๆกลยุทธ์ที่บรรดานักการตลาดคิดค้นออกมาใช้ ทั้งนี้แรงผลักดันอันสำคัญก็คือ นโยบายของรัฐที่คุมเข้มบุหรี่นอกนั่นเอง มาตรการคุมเข้มต่างๆมีมากมาย ตั้งแต่ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่ ซึ่งมีการจำกัดพื้นที่สูบบุหรี่ คิดค้นมาตรการให้เปิดเผยสูตรส่วนผสม ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของบุหรี่นอกทุกยี่ห้อที่ไม่อาจเปิดเผยได้ การห้ามโฆษณาบุหรี่นอกทั้งทางตรงและทางอ้อม และอีกกี่ประถาสำหรับนักการตลาดแล้วถือว่า การค้าบุหรี่นอกเป็นตลาดปราบเซียนโดยแท้ สิ่งที่พอจะพึ่งพิงได้ของชาวบุหรี่นอก และเป็นมาตรการเชิงรุกก็เห็นแต่จะมี การข่มขู่ว่าจะใช้มาตรา สามร้อยหนึ่ง ระหว่างรัฐต่อรัฐคือ ไทยต่ออเมริกา นอกจากนั้นแล้วถือว่าตกอยู่ในสภาพเป็นรองทั้งสิ้น เมื่อกลยุทธ์ด้านสว่างใช้ไม่ค่อยได้ผล ในทางปฏิบัติและระยะยาว ผู้ค้าบุหรี่นอกบางรายก็งัดเอาวิชามารมาใช้บ้าง หนึ่งในวิชามารได้แก่การปะปนบุหรี่เถื่อน ขายรวมไปกับบุหรี่ถูกกฎหมาย ศัพท์ที่ใช้ในวงการเรียกว่าบุหรี่หัวโล้น หมายถึงบุหรี่ที่ไม่ได้ติดอากรสแตมป์ของกรมสรรพสามิต สิ่งที่บ่งชี้ได้ว่ามีการเล่นนอกเกมของเหล่าผู้ค้า ก็คือบรรดาบุหรี่หัวโล้นดังกล่าว ปรากฏว่าข้างซองได้มีการพิมพ์ข้อความคำเตือนถึงพิษภัยของการสูบบุหรี่ ตามระเบียบของกรมสรรพสามิตอยู่ด้วย นั่นหมายถึงว่า บุหรี่ทั้งหัวโล้นและไม่หัวโล้น ล้วนมีถิ่นที่มาจากแหล่งเดียวกัน ช่องโหว่เป็นที่มาของการโกนหัวบุหรี่นี้ เกิดขึ้นจากการผ่อนปรนให้บุหรี่นอก สามารถติดอากรสแตมป์ที่โรงงานผู้ผลิตในต่างประเทศเพื่อความสะดวกได้ แล้วถึงจะมีการตรวจตราเมื่อขนส่งมาถึงประเทศไทย นั่นคือความยุ่งยากของเจ้าหน้าที่ ที่จะตรวจตราให้ครบทุกซองได้ และนี่คือความกระหยิ่มของเหล่าผู้ค้าในรายที่คิดจะเล่นนอกเกม และนี่เองถือว่าเป็นการเปิดกว้างทางเถื่อนอีกทางหนึ่ง โดยฝีมือของผู้ค้าบุหรี่นอกในตลาดสว่างที่เข้าถึง และกระทบต่อวงการเถื่อน กระทั่งลบรัศมีและหยามเหยียดความเป็นกงสีใหญ่ เจ้าแห่งบุหรี่เถื่อนลงอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในยุคก่อนๆนี้ไม่มีใครหาญกล้าถึงเพียงนี้ แต่นี่ไม่ใช่การกระทำของกลุ่มนักเลงนักบู๊ในยุทธจักร หากเป็นกลเม็ดของพ่อค้าที่อาศัยช่องโหว่ในทางปฏิบัติ เหมือนเป็นกลยุทธ์ทางการค้าอีกอย่างหนึ่ง นี่ยังไม่นับบรรดาผู้กล้า ที่เป็นรายเล็กรายย่อยที่ทำธุรกิจเยี่ยงเดียวกับกงสีใหญ่ อันเนื่องมาจากความอ่อนแอขององค์กรเถื่อนนั่นเอง จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในทะเล ปรากฏว่าในปัจจุบัน ได้มีผู้หันมาค้าบุหรี่เถื่อนเป็นจำนวนมากเป็นรายเล็กรายน้อย และแน่นอนคนพวกนี้ไม่เคยแยแสต่อกงสีใหญ่ หากแต่ต้องรับรู้ว่าใครเป็นใคร และระมัดระวังไม่ให้เหยียบตาปลาเข้าเท่านั้น การเข้าสู่ตำแหน่งระดับบอร์ดในกงสีใหญ่ของเม้งบางนานั้นในว่า เป็นเพราะความไว้วางใจจากผู้ยิ่งใหญ่ฝั่งทะเลตะวันออกเป็นด้านหลัก และจากฝีมือจัดการงานทุกอย่างรวดเร็วลุล่วงมาโดยตลอดเป็นด้านรอง ยังผลให้เม้งบางนา สามารถยืนยงอยู่ในวงการได้ แม้ระดับนำคนอื่นจะมีอันเป็นไปหลายรายแล้วก็ตาม การอยู่รอดของเม้งบางนานั้น สาเหตุหนึ่งมาจากความเป็นคนพูดจานุ่มนวล อ่อนน้อมต่อผู้มีอำนาจ และเป็นนักสารประโยชน์ชั้นเยี่ยม ความคล่องตัวและความไวต่อลางสังหรณ์ ที่ได้จากประสบการณ์ของการเคยเป็นเด็กเดินโพยจับยี่กี่ และเด็กเร่ขายบุหรี่เถื่อนเมื่อวัยเยาว์นั้น มีส่วนช่วยอุ้มชีวิตของเม้งบางนาให้รอดมาได้เสมอมา และการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับศูนย์อำนาจเถื่อนทางตะวันออก จึงเป็นเกราะชั้นดีให้กับเขาอีกส่วนหนึ่ง แล้วเม้งบางนาผู้ที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้จัดการกงสีใหญ่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการตายของเจ้าหน้าที่ และสมาชิกกงสีใหญ่อย่างเสี่ยเหลียงและปอประรันดี และรายปลีกรายย่อยอีก สองถึงสาม ราย ก็ถูกเป่าดับดิ้นคาซอยวชิระธรรมาสาธิตสอง สาเหตุการตายของเขาก็เหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในวงการรายอื่นๆ